สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Story กันแล้วนะจ๊ะ <laughs> ล่าเริงค่ะ แจ่มใสค่ะ วันนี้แจ่มใสมาก ต้องบอกว่ากลับมาแล้วนะคะ กับการดูราศีนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ทุกคนรอคอยเกี่ยวกับการพูดถึงเรื่องราวความรัก เรื่องราวของหัวใจนะคะ คลิปนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการเจาะลึกความรักนะคะ ของชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ย คือท่านที่เกิดในวันที่ 17 สิงหาคมถึง 15 กันยายนนะคะ เบอร์อะไรอะนะคะ ก็จะบอกว่า เลอไปเลย ชาวราศีสิงห์เนี่ยก็ จะดูเจาะลึกในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2562 นะคะ จะดูทั้งคนคู่และก็คนโสดเลยนะ ดังนั้นจะแบ่งเป็น2 part แต่ว่าอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบไปเลยนะคะ มองว่ามันแค่ 10 กว่านาทีก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันทั้ง 10 นาทีนะคะ วันนี้ต้องบอกว่ามากับมานาร่า Tarot นะคะ ต้องบอกว่าแต่ละราศีไม่ค่อยจะเหมือนกันนะคะ เป็นจัดกลุ่มราศีไว้นะว่าอีก 4 ราศีสิงห์กันตุลพิจิกจะใช้มานาร่า Erotic Tarot นะคะ Erotic Tarot ไปอีกทำไมถึงเลือก Erotic มาดูให้กับเซตนี้เนาะ ไม่มีอะไรค่ะ มันใกล้มือนะคะ เนี่ยที่โชว์อยู่ก็คือใช้หมดแล้วไง แล้วก็คือเราอยู่วันนี้อยู่ที่บ้าน วันนี้คืออัดคลิปที่บ้านเนี่ย ก็ต้องบอกว่า มันมีจำกัดเนาะ แล้วอีกที่หนึ่งก็คือที่ร้านก็จะมีไพ่อีกชุดหนึ่งเหมือนกัน ก็เดี๋ยวค่อย ว่ากันนะคะ โอเค ราศีสิงห์ค่ะ ความรักเป็นอย่างไรบ้าง เจาะลึกนะคะ จะพูดเรื่องของคนมีคู่ก่อนละกันนะคะสำหรับคนมีคู่ เราจะมาดูกันสถานการณ์เดือนกุมภาพันธ์เนี้ย มันมียังไงบ้าง อารมณ์มันเป็นยังไง ไหนดูหน่อยสิ เป็นไง ไหน บอกหมอสิ คนมีคู่ ชาวราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์ สถานการณ์ทั่วไป มันเป็นในเรื่องของความคิดนะคะ ความคิดมากกว่า มีแฟนแล้ว มีความรักแล้ว มีคนรักแล้ว ก็ต้องซื่อสัตย์นะจ๊ะ ต้องบอกเลยเดือนนี้ ชาวราศีสิงห์อาจจะแบบ ระวังหน่อยละกัน ระวังหัวใจตัวเองนะคะ มีการไปตกหลุมพรางนะคะ หลุมพรางหัวใจ หลุมพรางความรักเนี่ยมันอันตรายมากเลยนะ ตกไปนี่ดึงขึ้นมายากมาก หรือชาวสิงห์คนไหนที่แบบจงรักภักดีต่อความรักเนี่ย ยังไงก็เถอะนะ ถ้าคบกับอีกสิงห์หนึ่งเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความโมเมนต์ของการไปตกหลุมรักคนอื่นนะคะ หรือว่ามีใครเข้ามาเป็นเรื่องราวของอีกบุคคลหนึ่ง แต่อลิจะต้องบอกว่าคนพวกนั้นจริงๆมันจะไม่มีผลเลย ถ้าใจคุณไม่มั่นคงพอนะคะ ดังนั้นคนมีคู่ชาวราศีสิงห์เนี่ยก็คืออยากให้ระมัดระวังการ การเปลี่ยนใจ การพลัดพราก แล้วก็เป็นในเรื่องของแบบอารมณ์ตัวเองที่มันไม่นิ่งด้วย ชาวราศีสิงห์มีความคาดหวังกับคนรักเยอะขึ้น แล้วเดือนแห่งความรักนี้ ชาวราศีเนี่ยถ้าไม่ได้อย่างที่ตัวเองหวังแล้วก็ใครที่เป็นแฟนของชาวราศีสิงห์แล้วมานั่งดูเนี่ยบอกเลยเลยนะ นางคาดหวังนางรออยู่นะจ๊ะทำอะไรไว้ต้องดูด้วยเพราะนางเช็ค เลยทำเป็นเช็คแต่ว่าตัวเองกลับอ่อนไหวง่าย ก็ต้องระวังกันไปแหละเพราะมันเป็น part ของอารมณ์ part ของอารมณ์ของความสัมพันธ์เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นได้ทั้งเขาและเรานะคะเพราะอลิสดูคนคู่ใช่ไหมพอดูในเรื่องของความสัมพันธ์คนคู่เนี่ยคนมีคู่มันจะเป็นในเรื่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันจะเกิดขึ้น คราวนี้แหละเราต้องพยายามอยู่ใกล้ชิดกันเข้าไว้ในเดือนกุมภาพันธ์นะจ๊ะเพราะปัญหาและอุปสรรคของคุณคือ การขาดเอาใจใส่ค่ะความเคยชิน ความเคยชินเนี่ยเป็นหลักอ่ะน้องๆนะคะอันนี้ต้องแบ่งแยกกันนิดนึงชาวสิงห์ที่ยังอยู่ใน part เรียนอยู่แล้วมีแฟนด้วยนะคะต้องบอกว่าอาจจะเพราะว่าเรากำลังเตรียมตัวที่อาจจะต้องมีการสอบอาจจะต้องมีการเตรียมตัวติวนู่นติวนี่อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เราอ่ะเคยชินว่าเราอยู่ได้เขาอยู่ได้ดูแลกันไปดูแลตัวเองเฮ้ย โตแล้วอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าความรักเนี่ยอาจจะต้อง สำหรับสิงห์นะไม่ได้บอกว่าเป็นทุกคนนะสำหรับสิงห์เนี่ยในเดือนนี้มันอาจจะต้องแบบมากขึ้นกว่าเดิมค่ะหาความเอาใจใส่หาอะไรหวือหวามาบ้างเพราะว่าไอ้ปัญหาและอุปสรรคที่อลิสบอกไปทั้งหมดเนี่ยคือความเคยชินในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็คือแบบก็อยู่ได้ก็อยู่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรกับฉันหรือว่า เธอไม่ต้องมาต้องการอะไรจากฉันมากมายฉันก็เป็นตัวของตัวเองอะไรแบบนี้ไปก็อาจเป็นไปได้ที่จะทำให้บางทีเนี่ยคู่ของคุณอาจจะไปเจอใครเข้ามาแทรกซ้อนหรือบางทีเนี่ยคุณเองก็รู้สึกว่ามันห่างกันจนคุณก็แบบไปตกหลุมหรือแบบไปมีความรู้สึกกับใครเข้าก็ได้เช่นเดียวกันจ้าแล้วเดือนนี้มันเป็นยังไงล่ะทีนี้ค่ะถ้าถามว่าเดือนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือความรักของคุณมันจะเป็นยังไงถ้ามาขยี้กันจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเดือนนี้มันยังเป็นเดือนของการควบคุม กันมากๆสิงควบคุมแฟนเกินไปเปล่าอยู่แบบไม่ปล่อยเขามากเกินไปเปล่าอะตะกี้เพิ่งพูดนะแบบอลิสแต่อลิสเพิ่งพูดนะว่าแบบเราจะไม่ใส่ใจแฟนนู่นนี่นั่น พักแป๊บนะคะต้องบอกว่าในแต่ละในเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยคุณมีช่วงโมเมนต์หนึ่งที่มันเป็นในเรื่องของแบบการบังคับ การอยากให้แฟนเป็นในสิ่งที่เราอยากเป็นหรือ อยากให้แฟนแบบอยู่ห่างเราอะเป็นไปได้เหมือนกันถูกปะล่ะเพราะมันเป็นในเรื่องของความเคยชินไงอลิต้องบอกว่าความเคยชินของเราเนี่ยบางคู่มันอยู่ไกลกันนะคะใครที่อยู่ในวัยยิ่งวัยทำงานเนี่ยมันอยู่ไกลกันมันไม่ได้มีเวลาแล้วก็การทำงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเลยทำให้เราไม่ได้เจอกันมากแต่ถ้าเป็นน้องๆวัยเรียนหรือว่าเขาเจอกันอยู่ในเรียนอยู่แล้วเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกอลิยังรู้สึกว่ามันเจอกันเยอะกันมากเกินไปด้วยซ้ำแต่ถ้าเป็นวัยทำงานเนี่ยการขาดตรงนี้แหละที่มันบางทีมันเป็นจุดปัญหาแล้วก็ เราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วอาจจะเพราะว่าเริ่มดูอะไรที่มันมากเกินไป <laughs> มันดูอลิสอะไรเงี้ยปิดคลิปก่อนก็ได้อะไรอย่างงี้ถ้ามันจิตตกปิดคลิปไปเลยก็ได้ไม่ว่ากันแต่ต้องบอกว่าเรามีแฟนแล้วเรามีความรักแล้วเราต้องรักให้เป็นด้วยนะคะต้องบอกอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยเดือนนี้ก็อาจจะมีการแบบบังคับจิตใจหรือเป็นในเรื่องของแบบการพูดแล้วก็ไม่แคร์คนรักอะไรประมาณนี้อะนะต้องระวังกันไปและสิ่งที่แนะนำและจะช่วยได้และไพ่อยากเตือนเนี่ยก็ต้องบอกแหละคนละครึ่งทางนะคะเป็นตัวเราครึ่งหนึ่ง แล้วก็เก็บส่วนที่ไม่ดีไว้ครึ่งหนึ่งยอมรับเขาครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็ให้เขาปรับให้เขาเปลี่ยนเหมือนกันค่ะฝั่งเขาก็ต้องการให้เราปรับให้เราเปลี่ยนมันเป็นสิ่งที่บอกว่าภายใน1เดือนเนี่ย อะไรๆมันเกิดขึ้นเร็วคุณอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแต่มันเดือนนึงมันต้องมาปรับอะไรอย่างเงี้ยแต่เดือนนึงอ่ะเวลามันเร็วมากเลยนะคุณอาจจะไม่มีเวลาทำอะไรเลยคุณอาจจะไม่มีเวลาที่จะมานั่งทะเลาะหรือเกลียดกันหรือคุณไม่มีเวลาที่จะเอาใจใส่กันต้องบอกว่า เวลายิ่งสั้นเวลายิ่งเร็วต้องเอาใจใส่กันให้รวดเร็วแล้วตามสถานการณ์ให้ไวนะคะก็จะทำให้คู่ของชาวราศีสิงห์เนี่ยรอดพ้นในเดือนกุมภาพันธ์ที่มันแบบ <laughs> หนักหน่วงอยู่พอตัวนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนมีคู่ผ่านไปนะจ๊ะเข้าสู่โหมดคนโสดแล้วคนโสดฮัลโหลอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะคู่หรือโสดอะไรอย่างนี้ มาดูคนโสดค่ะในเดือนกุมภาพันธ์มันเป็นยังไงโอ้โห กุมภาพันธ์นี้ ชาวสิงห์เองกำลังมองหาค่ะมันเป็นในเรื่องของแบบ โสดมานานนะถ้าใครเพิ่งโสดต้องบอกว่าพักยาวไปก่อนเลยดังเดือนแต่ถ้าใครเพิ่งแบบโสดมานานแล้วเนี่ยมันเหมือนว่าเป็น part ของการที่แบบเริ่มมองดูตัวเองแล้วว่า เพราะอะไรทำไมเราถึงโสดเพราะแบบทำไมเราถึงไม่มีแฟนทำไมเราถึงเจอความรักที่แย่อะไรเงี้ยเริ่มมีคำถามในใจเยอะขึ้นแล้วก็ เริ่มเอาตัวเองเริ่มเปรียบเทียบกับความรักของคนอื่นด้วยอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะต้องบอกว่าเป็นเดือนแห่งการที่แบบ เก็บประสบการณ์เล็กๆน้อยๆในด้านของความรักเลยถ้าน้องๆยิ่งยังเรียนอยู่อย่างเงี้ยยังเป็นการหาประสบการณ์ความรักเลยแต่ถ้าใครเข้าสู่วัยทำงานต้องการความมั่นคงในความรักเนี่ยต้องบอกว่าเอาบทเรียนจากอดีตมาเรียนรู้บ้างมาศึกษาดูบ้างว่าเราเนี่ย ทำไมถึงเลิก ทำไมถึงจบกับความรักเก่าๆไป หาจุดด้อยของตัวเองค่ะแล้วลองปรับดูไม่มันเปลี่ยนยากอลิสเข้าใจมันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแบบเฮ้ย 100% แต่ถ้าคุณไม่ปรับอะไรเลยเนี่ยคุณก็จะกดตัวเองอยู่แบบเนี้ยแบบก็เป็นอย่างเงี้ยกูต้องเป็นทุกเดือน พูดอะไรมันก็เป็นทุกเดือนอะไรประมาณนั้นคิดอะไรได้อย่างนั้นนะคะ you are what you think นะอันนี้ก็จะเป็นภาวะทั่วไปที่แบบเป็นเรื่องของคำถามมันมองขึ้นมาตัวเองเยอะนะชาวสิงห์และในเดือนกุมภาพันธ์อุปสรรคปัญหาของชาวราศีสิงห์เนี่ยที่โสดอยู่ด้วยต้องบอกเป็นในเรื่องของ การเปิดใจ ที่บางทีเนี่ย เราไม่เอาบทเรียนมาเรียนรู้ <laughs> เพิ่งพูดไปเลยนะมันก็เลยแบบมีการผิดหวังจากความรักถ้าใครเนี่ยมีคนคุยมาตั้งแต่ในช่วงเดือนมกราถึงต้นปีเนี่ยต้องบอกว่าเราเหมือนเราไม่รู้จักกันเลยด้วยซ้ำนะ เหมือนแบบเฮ้ยทำไมยิ่งคุยเหมือนไม่รู้จักกันทำไมยิ่งคุยยิ่งดูห่างกัน ฉันรู้สึกฉันเข้าไม่ถึงกับคนที่ฉันคุยอะไรประมาณนี้หรือว่าคุณจะเจอในช่วงเดือนกุมภาคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นใครทำไมเรายิ่งคุยยิ่งแบบเป็นอีก part หนึ่งดังนั้นมันเลยต้องบอกว่าให้เบรกก่อนเบรกความสัมพันธ์ไปก่อนหรือเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องเป็นอะไรก็แล้วแต่นะต้องพักไว้เลยเพราะว่าถ้าคุณฝืนและดันทุลังเนี่ย เรื่องใหญ่ นะคะนะจ๊ะคำแนะนำที่จะให้กับชาวราศี สิงห์ที่เป็นคนโสดนะคะไม่ให้ดูนานเดี๋ยวช่องโดนแบน <laughs> นะมันเป็นอีโรติกนะต้องบอกว่า คนโสดสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนอยากจะบอกเนี่ยก็คือความรักแบบผิดๆความรักแบบแอบซ่อนความรักแบบไม่ชัดเจนในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเผลอไปมีความสัมพันธ์กับคนที่มีเจ้าของมีคู่แล้วแต่เราโดยไม่รู้นะ แต่เรามันเป็นในเรื่องของอารมณ์พาไปชาวสิงห์บางทีควบคุมอารมณ์ไม่ได้สิงห์แล้วจริงๆเป็นชาวธาตุไฟด้วยนะแล้วถ้าไฟมันลุกแล้วมันห้ามไม่ได้จริงๆระวังหน่อยละกันนะคะนี่คือเตือนก่อนแล้วนะต้องบอกอย่างนั้นไปเพราะว่าเรื่องอื่นเนี่ยไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเยอะเลยของชาวราศีสิงห์อาจจะเตือนแค่เรื่องของแบบเรื่องเดียวก็คือการเข้าไปอยู่ในภาวะความสัมพันธ์ที่มันแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วตัวเองก็ไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยมันไหลไปตามสถานการณ์เกินไปจนทำให้เราอะ ไม่เป็นตัวของตัวเองลองกลับมาดูค่ะว่า ความรักมันก็ไม่มีถูกมีผิดอะนะมันเป็นอารมณ์อะต่อให้อลิสบอกว่า คุณทำผิดอยู่อะ แต่อารมณ์หรือความรู้สึกมันคือหัวใจของเราอะเราจะพูดได้ไงว่าเราผิดอะก็เรารักไปแล้วอะหรือเราชอบไปแล้วเราจะห้ามมันยังไงดังนั้นต้องกลับมาดูค่ะว่าตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่ นะคะ มันไม่ต้องถูกและผิดแต่มันแค่ต้องมีเหตุและผลบ้างนะคะมันมีเหตุผลมันก็เกิดถ้ามันมีแต่ผลเหตุมันคืออะไรนะคะเหตุมันคืออะไรถ้าเราเจ็บเราร้องไห้เนี่ยเหตุมันคืออะไรแค่นั้นเองลองกลับมาถามตัวเองซ้ำๆนะคะคำแนะนำของอลิสเผื่อจะใช้ได้นี่ก็เป็นเรื่องราวของคนโสดชาวราศีสิงห์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการเจาะลึก รายเดือนนะคะของเดือนกุมภาพันธ์ถ้าชื่นชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แม่หมอใครที่กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งคอมเมนต์คุยกันได้นะคะอยากจะระบายอะไรก็คิดว่าเป็นอลิสเนี่ยคือเพื่อนคนหนึ่งเท่านั้นนะคะเวลาเหงาเวลาเศร้าก็กลับมาเจอกันมานั่งมองหน้ากันแบบนี้นะคะหวังว่าจะมีความสุขยังไงก็ขอให้มีความสุขกับเดือนแห่งความรักนะจ๊ะแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะวันนี้ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย